กลับมาชมกันต่อนะครับศึกยอดมวยโลกกระทิงแดงครับคู่เอกนำรายการน่าเสียดายครับเป็นอุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุนะครับพรสวรรค์ชนะ ในยกที่5มาดูคู่ที่3ครับฉัตรชัยศิษย์หมอเส็งครับจะสู้กับยามาชิครับ
ครับผมการนี้คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างนักชกไทยด้วยกันเองนะครับฉัตรเพชรศิษย์หมอเส็งนะครับเจอกับโลมาปีศาจแดงยิมนะครับ รูปร่างนี่แหมทางฉัตรเพชรดูสั้นกว่าเตี้ยกว่าครับโลมานี้ได้เปรียบสูงยาวกว่าเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับคู่ที่แล้วครับก็ต้องบอกว่าทางพรสวรรค์ครับแหมมา อุบัติเหตุหัวชนครับในยกที่5ครับชนะเทคนิคโดยคะแนนไปในยกที่5ครับหลังจากรวมคะแนน4ยกแล้ว
ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายของฉัตรเพชรเลยครับหรือว่าเขาทรายน้อยกอกันแตงครับในอดีตนักมวยไทยชื่อดังเหมือนกัน ตอนนี้เบนเข็มมาชกมวยสากลอาชีพครับนี่เป็นการ turn pro fight ที่5นะครับของฉัตรเพชรครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนภัยวงศ์นะครับจากเวทีราชดำเนินเป็นไทยกับไทยนะครับคู่นี้ ฉัตรเพชรศิษย์หมอเส็งนะครับกางเกงสีแดงกับโลมาปีศาจแดงยิมนะครับ
ครับผมเอาละครับมาบนเวทีครับ ขาวทรายน้อยกอกันแตงครับแหมก็ถือว่าเป็นมวยสร้างอีกคนหนึ่งครับของทาง Galaxy Boxing Promotion ครับ คู่นี้นี่ชกกันในพิกัด120 ปอนด์ครับกำหนด6ยกครับ ตวัดฮุกซ้ายครับของทางโลมาครับ
ท่านผู้ชมครับคู่เอกวันนี้ก็คือยก5ชกไม่ได้แต่ว่ารวมคะแนนภายใน4ยกที่ผ่านมาวันนี้ทั้งกระทิงแดงก็มอบ10,000ในห้างตีนะครับยามือขึ้นสุรตราใบห่อก็อีก10,000แล้ววันนี้ทั้งยาบำรุงกายตราหมอเสงกลิ่นผลไม้รวมนะครับ แล้วก็โสมกะหรี่ตังโกจับเสือ11ตัวสีลีน่ามาโนดักแฮร์พร้อมทั้งขมิ้นชันด้วยยาบำรุงสุรงตราใบห่อทั้งเม็ดแล้วก็แคปซูลสมุนไพรจีนนะครับจิ๋วเจิ้งปูเซิน 02-688-232อ้าวร่วงแล้วครับร่วงแล้ว แล้วก็ไปที่นิวิว่าพาเลทนะครับสุขาภิบาล3 นั่งเลย
โอ้
เรียบร้อยเลยนะครับ
ทีเดียวเช็คบิลเลยครับโอ้ยดูโพรงจมูกครับเลือดกำเดาไหลทะลักออกมา
โอ้โห
โอ้โห อ่ะเรา